คุณครูสวัสดีค่ะ ครูติ๋วค่ะ ครูตุ้ยค่ะ ครูดาวค่ะ ครูแป๋วค่ะ ครูปูค่ะ
มาเถิดมา มาเถิดมา ใช้เวลาว่างให้สนุก ใช้เวลาว่างให้สบาย มาเถิดมา มาออกกำลังกาย เพื่อร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ก้มและเงยศีรษะ ตามจังหวะเตรียมตัว ไปหนึ่งและสองและสามและสี่หนึ่งและสองและสามและสี่ ยกหัวไหล่พร้อมพร้อมกันนะเตรียมตัว ไปหนึ่งและสองและสามและสี่หนึ่งและสองและสามและสี่ ชูมือขึ้นให้เหนือศีรษะปรบมือพร้อมกันนะฟังจังหวะดีๆเตรียมตัว ไปหนึ่งและสองและสามและสี่หนึ่งและสองและสามและสี่
อ้าวตอนนี้ลุกขึ้นยืนท่าต่อไปเป็นการใช้ขา
พร้อมแล้วเรามายืดแข้งยืดขาตามจังหวะ ยกเข่าซ้ายยกเข่าขวา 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 ยกเข่าซ้ายยกเข่าขวา
อ้าวตอนนี้ยกเข่าแล้วเตะขาไปแรงๆเลยนะครับเตรียมตัวไป
ยกเข่าซ้ายแล้วเตะ ยกเข่าขวาแล้วเตะ ยกเข่าซ้ายแล้วเตะ ยกเข่าขวาแล้วเตะ ยืดแข้งยืดขา ทุกส่วนของร่างกายมาออกกำลังกายเพื่อร่างกายของเรา